สวัสดีครับผมวันนี้ก็เปิดโตนะครับ แตรดีเลย์ STD ครับดีเลย์โปรเป็นแตรสามช่ามีทั้งหมด10เสียงนะครับผมพึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งหน้าตากล้องว่าเป็นไงนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตากล้อง ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับผมนี่คือเป็นเสียงที่หนึ่งเมื่อกี้ผมเปิดไปเนาะเสียงที่หนึ่งนะครับ เสียงที่สองครับผม เสียงที่สามครับ เสียงที่สี่ครับ เสียงที่ห้าครับผม เสียงที่หกครับ เสียงที่เจ็ดครับแต่ดวนแต่ดวน เสียงที่แปดครับผม เสียงที่เก้าครับ เสียงที่10ครับ โอเคเรียบร้อยแต่ดวนแต่ดวนแต่ดวนเดี๋ยวมานี่เบิ้งนี่ไกลก่อน สองปุ่มนี่ก็สามารถกดขึ้นกดลงได้นะครับเนาะ นี่เบอร์4เบอร์2ก็เพิ่มเบอร์ได้ ถ้าอยากปิดนะครับสามารถปิดได้กดค้าง ที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบบเดิม โอเคถ้าเราอยากมากก็กดเกียร์หนึ่งก็เป็นเบอร์8คือเก่าฟังนี่ก็กดปิดได้ครับผม เป็นเลข0คือปิดครับ กด โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้ช่างวินคันเร่งไฟฟ้าคนเดิมนะครับสามารถไปหาผมอยู่ใน Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับผมพิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้ามีสินค้าทั้งด้านล่างแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็มีแตรสามช่า ติดต่อมาได้เลยครับผมสนใจก็ทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ